เดี๋ยวฉัลิ้นเลิมะเขาดีสินเดิเท่ดีสบายดีสบายมินเดิมเลย

Seven party what

Skrå, skrå... Det är en slående byggvagn. Varför flyger du? Jag vet inte. Jag flyger. Jag flyger. Jag flyger. ไม่เฮียนี่เฮียนี่แหละ n อ t ambitious you look power your m a m ม n t make a ค b i t i o u s m u ย t look your power your mama can walk o า l y or y o sell t e l o e อไเที่ไอคนบอกยัวมามานอเคนบอก You, you must look, oma, eh? when you want change, in, you must look, take care. And, uh, they see, then they come up, they feel good. And other people, is not far. And they see. the yeah. No, I take this one and Yeah, I saw sinking by auto. I not change. Wat ik ga. Hallo. Stessa gern. Ze had gern een Erdbeer. Jawoon. En een schal. Ja. En een Kaffee nog. Hier nog een eisje kiemen. Brengt nu eerst Kuchen, Früchtekuchen. Ja, Apfelkuchen. En ik denk dat we een stuk Köpfekuchen met dran Oké. Dankeschön. คุณปฐมปฐมอะไรนะปฐมนัดอ่านบาปฐมนัดบอกอ่านถืดบอกขอบคุณได้จ้ะยามาเอาไหแล้วปฟาเมืออ่อนละหันยามาเขาเป้มน้ำได้ปาเมืออ่อละหันใส่ไปนิ้มจำบ้านเล็กทีว่าได้กำลังจมใหนก็ง่หนวด ยายโตนายายนา่ดี่สนอบํารุงแม่จัฟองยายโตแม่หย่แล้วห่างย่างแม่นี่แดดดีจ้ะแดดดีพี่น้องแดดดีขอบคุณที่จ้าที่เข้ามาทักใจมานั่งอยู่ร้านอาหารมาวิ่งซอมาซ้ดมกีฬาพี่เจ้ามากินข้าวี่อมาขดว ครอบวครัวกินน้ำปั่นกินไอศครีมกินกาแฟละไอเบนทูมารคอฟฟี่เอาน็อตกู d ไอวอนลุกไอบายอินพัทยาแค่นี้กับบินเลยสวัสดีไอแฮปทูช้อปปิ้งฟอร์ทู่บัตซัมแบกอินมา you both แก go back ให้มาสิลูก Jo, ja, Madame. <lacht> <lacht> das ist noch etwas gelaufen. Man niemand mehr singen oder so. Also äh da so... auf mm -hmm. mit dem Vater von, von, ah. auf... von Gestern ja. Ja. Um. Oui. Mm -hmm.

tourist ja dispán torit torip no toppali au turist ka safar von mo me pam kalasin tanpa kok kalasin Yeah. <laughs> yeah, it now up mm. <laughs> yeah yeah Båtsfarsor. for har hon lärt förr. Nej, det är svamp. Båtsfarsor. Väldigt, väldigt handfast. Det är mysigt överallt. Det kan mm. where they, where they, stop this, they, they come here kan bli svamp. Det här. bli, det är sköna nattar båda två. Mm. Något svamp? Det kan bli, Boat båtpackling. ป่ะมาณอันเดรมีคาปีน่ะแมอยาบัดเดามนั่งตากแดดกอคุ้มพูนีพี่น้องแดดอไมีแห้งไม่แห้งป้าไม่เงยมากินกาแฟ เาวก็เสินกินน้ำปัน่นกินน้ำปัน่นสตอเบอรี่ปัน่นขอบคุณละจ๊ะเดอ้อทักทายนี่ชีสเคของแมงแมงว่าจูเหี้ยว่ายูยยมิกลูกนี่ <laughs> <you> Ja, die gleichen Bösch kommen können jetzt hier da? Die oh, oh ja. Kniebewachsen, wachsen. Ja, ja, du. Ich nicht, ob du zufrieden oder nicht. Die <laughs> neue Dopel. Oh, oh, ja, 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 ja. In Weil dein Chef in Kiew, weil die Tannen auch so Kikata. Weißt du? Ja, ich will gar nicht ausreisen. Alles. Ich weiß nicht. Ich bin nicht แคนคัดบัดน็อตกะเออน็อตซเป็นซเอาลิกเชิญไว้ตัวออบนลิตนบิดอุนตมคัดยาเป็นบหน้าชนสมัดหอยู่เนาะมดสิคัดเป็นน็อตคัดแลอัเคัมอนเฮาวเนาูดอ้คัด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 ชารีบเอาอปรรนดัปบานอตรัส มะซากิฮะโอซากิกาแฟหัว u ุ้ดีจ่ายเลยสมุูกิกาแฟอะไรเรียนหัวรุ้ดียแคนี้มีเคื่องกปมามานับเพวไปเอาน้ำตาลตดใส่กระเป๋าเมียน ปัญญาแย้มเยือนเฮียนบนบ่นเป็นวิวบ่พี่น้องวิวงามบ่แดดดีมาในแดดแดดดีแดดดีต้ดดนก็ไม่หากินกระฟอกฟกระแท่ไม่หาด,ดืมา่มประเทศสุริไปเนี่ยประเทศมาแล้วยูซี่ทุดดีสุดท่ามนอตเบสลองอิชนบีนี่ ย oh, ังไงี่ะสามมิติตัวออกเสบหายอ๋อคอ๋ออ๋อสุขอ๋อคุณดินสอ่อลองจสอี่สอีสอีสอียพี่น้องน้าสตรอเบอร์รี แก้วเท่าไรมึงจะหูบนซีฟเลียนแม่แก้วนี่แม่ไฟเฮ็ดเป็นได้ไหมพอไปเคยไปอยู่ร้านอาหารเอาไอเสตติม,มัดปั่นคือแก้วหนึ่งซีฟเลียนสี่ร้อยบาททานห้าจะเป็นเงินไทยเพราะเงินขึ้นเดียวนี่สี่ร้อยแก้วเดียวสี่ร้อยเพราอากาศห่อนคลายดีเด้อแก้วนำ้นำน้ำหวานเอสพี <c oughs>

Bouwen in Samtaan, alweer toch bouwen Samtaan? Bitten we op met graag? En nog en... licht, ja? Op voor met graag. de Bingen. Niet zo. กินน้ำไม่ได้พี่น <c oughs> ้อนกินน้ำปั่นนั่นกันน้ำปั่นน้ำปั่นน้ำไอศครีมปั่นหวานเจี๊ยบใส่น้ำตาลเนี่ย

มอเตอร์ไซค์ทีมอะไรไดเวิจยาอันตาวันอินบังกอกปิไลหิมเบมเซอซัมซิงนอตกรูดแบนคำอินขนานกางเสืกางเสียมอเตอหาเลกางเสอพีเบียแบนหิมตุยหิมตุยยูโนตตุยตอด i ื m นส i c k up, not tomato can be him not o u t bends เด n น t h เ n then c o m ำ alone, ด่น nobody see you know accident and nobody see เฮ้ยโอเค n ล้ว o ันไหนครับอัน e หนอั e ไหน n ินิ no อันไหนมินิ no I not one เป็นสวสุบบ้พูดยูเป็น e สวัสดิ์สกเอนต์อนองสวคนเริ่มมากพี่น้องเริ่มมีลูกค้าทยอยมาดื่มเที่ยงบ่ายบายบมสเกมดรินดรุงสุ้ย Wat snoer? Keine crème <laughs> in. Last time when we go, when we go on bij Konofingen dan, en met ze go voor kip, van dan ben ik gewoon teken. Wat กาดดีแดดดีพี่น้องกาดดีแดดดีด้วยความาเนี่ยค่ะขอบคุณเลยค่ะทุกคอมเมนตะ์คอมเมนต์สิบเจ็ดนาทีแล้วพี่น้องมันโดนลุ่งแ้ว